น้ำตีปักอีจอกนี่หมดอีกแล้ว เหลือเฉพาะเรียบๆ นี่น้อยๆ หนึ่งบาดเนี่ย โอ้ พู้น ไปอยู่กลางพู้นบาดเนี่ย มันย้านคนเอาบักหอยบ่ ผักอีจอกนี่ ลมแฮง ตั้งแต่น้ำเป็นคลื่นอยู่ ตีออกจากฝั่งไปอยู่กลาง เหลืออยู่นี่มันก็แน่น จักสิมีบ่มีเนี่ย คิดว่าสิลุยนี่ล่ะมื้อนี้ รถเตรียมมาพร้อมเรียบร้อย หมด 500 เมื่อวานน่ะแต่งรถอะ ลุย <laughs> อย่างเดียว จั่งใดน้อ นอรอพุ้น สิไปไล่มาแต่พุ้นมาพุ้น เพราะว่ารถจอดอยู่นี่ รถจอดอยู่ฝั่งนี้ สิไปไล่มาแต่พุ้นละพุ้น หม่องไกลๆ พุ้น ไล่มา ไล่มา ไล่มาก็สิมาฮอดพี้ ฮอดพี้ก็สิบ่ค่ำอยู่บ่มื้อนี้ ค่ำบ่ค่ำก็ขึ้นว่าแต่เมื่อย ว่าแต่หิวข้าว มื้อนี้ก็สิไล่ไปนี่ ไปนี่ ไปนี่ เอาส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้ ลุยลองเบิ่งสิได้บ่ได้ก็ได้